อดีตผู้สร้าง World of Warcraft แล้วก็ Diablo 3 นะคะ เขาปล่อยเกมออนไลน์แนว PvP เกมใหม่แล้วค่ะ ที่แบบมีแนวทางการเล่นเป็น Battle Royale แต่ว่ากลิ่นอายทั้งหมดเลยเนี่ยมีความเป็น Action RPG แบบเต็ม ๆ เลย กับเกมที่ชื่อว่า Arkheron ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันกับ Insight AI Brief Gaming นะคะ ก่อนรับฟังขอสักนิดนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Arkheron ค่ะ เกมใหม่จาก Bonfire Studios คือสตูดิโอนี้เขารวมเอาอดีตทีมงานระดับหัวกะทิเลยนะ จาก Blizzard นำโดยคุณ Rob Pardo อะค่ะ คนที่เคยอยู่เบื้องหลังเกมระดับตำนานมาเยอะแยะเลย ก่อตั้งมาตั้งแต่ 2016 นานเหมือนกันนะ ในที่สุดก็มีโปรเจกต์แรกออกมาแล้ว เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า อะไรที่ทำให้ Arkheron มันแตกต่าง มันมีอะไรดีนอกเหนือจากแค่เป็นเกม PVP เปิดใหม่เกมหนึ่งคะ
ครับ ก็คือ Arkheron เนี่ยมันเป็นเกม Team Based PvP ครับ เล่นกันเป็นทีมทีมละ 3 คนแล้วก็มีทั้งหมด 15 ทีมในแมตช์เดียวนะครับ เป้าหมายหลักๆก็คือสู้กันเอาชีวิตรอด แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปบนหอคอยลึกลับหน่อย ในโลกแบบ Dark Fantasy ที่บรรยากาศมันจะดูเหนือจริงนิดๆครับ ตัวละครที่เราเล่นจะเรียกว่า Echo เหมือนเป็นวิญญาณที่ความจำเสื่อมติดอยู่ในที่นี่ครับ
ฟังดูน่าสนใจนะคะ แต่จุดที่หลายคนพูดถึงกันเยอะเลย คือการผสมผสานแนวเกมนี่แหละค่ะ มันดูเหมือนเอาหลาย ๆ อย่างมายำรวมกันเลย มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็เนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้มันทั้งน่าสนใจ แล้วก็อาจจะท้าทายด้วยเหมือนกัน ขนาดคุณพาโดเองเขายังบอกเลยครับว่ามันอธิบายยากนะ ต้องลองเล่นเองถึงจะเข้าใจ เพราะมันไม่ใช่แค่หยิบหยิบระบบมาแปะๆกัน แต่มันพยายามจะหลอมรวมประสบการณ์จากหลาย ๆ แนวอะครับเข้าไว้ด้วยกันแบบเข้มข้นเลย ลองนึกภาพตามนะครับ คือคุณจะได้ feel แบบลง dungeon เก็บเลเวลหาของดีๆใส่แบบ Diablo หรอครับ
อืม ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสู้เอาชีวิตรอดใน map ที่มันบีบเข้ามาเรื่อยๆ เหมือน Battle Royale อย่าง PUBG เลย
อ่าฮะ
แล้วระบบสู้กันก็จะเน้นจังหวะการหลบ การอ่านทางคู่ต่อสู้ ซึ่งอันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกมอย่าง Dark Souls นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าการใช้ skill ต่างๆ ที่มันมี cooldown การประสานงานกับเพื่อนในทีมอะไรเงี้ย มันก็จะมีกลิ่นอายของ MOBA หรือเกมอย่าง Overwatch อยู่ด้วยเหมือนกัน แถมยังมีระบบเล็งยิงแบบอิสระอีก มันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเกม shooter ไปด้วยในตัวครับ
โห ฟังดูเป็นการผสมที่ทะเยอทะยานมาก ๆ เลยนะคะ แล้วที่บอกว่าเราเป็นเอ็กโคติดอยู่ในหอคอยเนี่ย พอจะเล่าเรื่องราวหรือบรรยากาศเพิ่มได้ไหมคะ มันเป็นยังไง
ตัวเอโคเนี่ยนะครับเหมือนเป็นวิญญาณที่ความจำเสื่อมอะครับ ไม่รู้ตัวเองเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มาติดอยู่ในหอคอย ซึ่งเป็นเหมือนมิติที่มันแปลกๆหน่อย สร้างจากเศษเสี้ยวความทรงจำประมาณนั้น เป้าหมายของผู้เล่นก็คือต้องสู้ต้องดิ้นรนเพื่อปีนขึ้นไปยอดหอคอยให้ได้ เพื่อจะหาความจริงเกี่ยวกับตัวเอง แล้วก็หาทางออกไป ก่อนที่พายุพลังงานแปลก ๆ ที่ชื่อ Abyss นะครับ มันจะค่อยๆ กินพื้นที่เข้ามาเรื่อย
อืม
ๆ บรรยากาศโดยรวมมันก็เลยจะออกแนว Dark Fantasy ลึกลับๆ เหนือจริง คล้ายๆ แบบ โลกในฝันร้าย หรือดินแดนที่ถูกลืมอะไรทำนองนั้นครับ แล้วด้วยความที่มันสร้างจากความทรงจำฉากในแต่ละชั้นมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยครับ
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้มาที่หัวใจหลักของ gameplay กันบ้าง โหมด Ascension Royale หรือการไต่หอคอยเนี่ยค่ะ มันเล่นกันยังไงล่ะคะ
อันนี้คือแกนหลักของเกมเลยครับ เริ่มต้นมาเนี่ยทุกคนเท่ากันหมดเลย ทุกทีมจะเริ่มแมตช์แบบไม่มีอะไรเลย มือเปล่า ต้องรีบแยกย้ายกันไปสำรวจพื้นที่ในชั้นนั้นๆนะครับ เพื่อหาไอเทมสำคัญที่เรียกว่า Relics
Relics
ครับ ก็คือพวกอาวุธเครื่องสวมใส่ที่จะให้ skill ให้ความสามารถกับเรา ของพวกนี้ก็อาจจะอยู่ในกล่อง drop จาก monster หรือได้จาก quest NPC ในฉาก อะไรแบบนั้นครับ ช่วงแรก ๆ ก็จะเป็นการฟาร์มหาของไปก่อน สร้างตัวละครให้เก่ง ให้พร้อมสู้ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักนะครับ มันจะมีสัญญาณเตือนแล้วก็ beacon หรือจุดยุทธศาสตร์เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาตามจุดต่างๆ ครับ
อ่าฮะ
นี่คือช่วงสำคัญเลย เพราะว่าจำนวน beacon นะครับ มันจะไม่พอสำหรับทุกทีมที่ยังรอดอยู่ แถมพายุ Abyss ก็จะเริ่มบีบพื้นที่เข้ามาอีก
อ๋อ ก็คือบีบให้ต้องไปเจอกันตรง beacon
ถูกต้องครับ สถานการณ์มันบังคับให้ต้องเคลื่อนที่เข้าหา beacon แล้วก็เปิดฉากสู้กันแย่งกันตรงนั้นแหละครับ
แล้วทีมที่ยึดได้ล่ะคะ
ทีมไหนที่เข้าไปยึดพื้นที่รอบๆ beacon ได้สำเร็จตามเวลาที่กำหนดนะครับ รู้สึกจะประมาณ 30 วินาที ก็จะได้สิทธิ์ ascend หรือว่าขึ้นไปชั้นต่อไปของหอคอยครับ ที่สำคัญคือเพื่อนในทีมที่ตายไปในชั้นนั้น ก็จะฟื้นกลับมาด้วย
อ๋อ ดีจัง
ส่วนทีมที่ยึดไม่ได้หรือไปไม่ทันก็ตกรอบไปครับ กระบวนการนี้ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ ทีละชั้น คัดทีมออกไปเรื่อยๆ จนเหลือแค่ 2 ทีมสุดท้าย ที่จะได้ไปดวลกันแบบ 3 ต่อ 3 บนยอดหอคอยเลย เพื่อหาแชมป์ของแมตช์นั้นครับ แต่ละแมตช์ก็จะใช้เวลาประมาณ30 นาทีได้ครับ
ระบบการเล่นดูเข้มข้นบีบคั้นดีจังค่ะ แต่ที่ได้ยินมาว่าทำให้ Arkheron ไม่เหมือนใครจริง ๆ เลยเนี่ย คือระบบการต่อสู้แบบ Isometric Free Aim อันนี้มันคืออะไรเหรอคะ
นี่คือจุดขายสำคัญเลยครับ ปกติเกมมุมมอง isometric หรือมุมมองเฉียงเฉียงๆจากข้างบนแบบ Diablo หรือ MOBA เนี่ย เราก็จะคลิกเพื่อเดิน หรือคลิกเลือกเป้าหมายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คลิกคลิกเอา
แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ Arkheron ใช้ระบบ Free Aim ก็คือเราจะใช้เมาส์หรือถ้าเล่นคอนโซลก็ Analog Stick อะครับ ในการหมุนมุมกล้อง แล้วก็เล็งเป้าหมายการโจมตี หรือใช้ skill ได้แบบอิสระเลย 360 องศา คล้ายๆ กับเล่นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 หรือ Top Down Shooter อะครับ แต่แค่เปลี่ยนเป็นใช้อาวุธแฟนตาซีแทน อย่างเช่น ขวาน ค้อน หน้าไม้ หรือว่าร่ายเวท
โหแบบนี้ก็แปลว่าฝีมือการเล็งนี่สำคัญมาก ๆ เลยสิคะ
สำคัญสุดๆ ครับ มันไม่ใช่แค่กดปุ่ม skill แล้วมันจะโดนให้อัตโนมัติอะไรแบบนั้นเลย แต่ต้องอาศัยความแม่นยำในการเล็ง หรือที่เรียกว่า skill shot นะครับ การอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรู การเลือกใช้สกิลให้ถูกจังหวะ แล้วก็การวางตำแหน่งหรือ positioning เนี่ยกลายเป็นหัวใจหลักเลยครับ
อืม
การเคลื่อนที่เพื่อหลบการโจมตีของศัตรูก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะส่วนใหญ่คือหลบได้ถ้าเราขยับทัน แล้วก็มีอีกอย่างครับ มุมกล้องที่มันค่อนข้างซูมเข้ามาใกล้ตัวละครหน่อยเนี่ย มันก็มีผลนะครับ มันจำกัดระยะการมองเห็นทำให้พวกสายตีใกล้ไม่เสียเปรียบพวกยิงไกลเกินไป แล้วก็ยังทำให้เสียงกลายเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยครับ
เสียง ยังไงคะ
คือเราต้องใช้เสียงช่วยในการระบุตำแหน่งศัตรู หรือทิศทางของอันตรายที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นนะครับ ได้ยินเสียงฝีเท้า เสียงร่ายเวท เสียงใช้สกิลก่อนที่จะเห็นตัวศัตรูด้วยซ้ำอะไรแบบนั้น
โห ละเอียดจัง แล้วที่ว่ามี monster โหดๆโผล่ออกมาป่วนด้วยล่ะคะ
ใช่ครับ เพื่อเพิ่มความโกลาหลเข้าไปอีก บางทีมันจะมี monster พิเศษที่แบบฆ่าไม่ตาย เรียกว่า Fury โผล่ออกมาไล่ตีผู้เล่นทุกคนแถวนั้นเลย แบบไม่เลือกหน้าเลยครับ
อ้าว
มันก็สร้างสถานการณ์ที่แบบคาดเดาไม่ได้เลยทำให้ทีมต่างๆ อาจจะต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันเลย บางทีการตัดสินใจหนี หรือฉวยโอกาสตอนทีมอื่นกำลังหนีไอ้ตัว Fury เนี่ยเข้าไปซ้ำก็เป็นแท็กติกที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยครับ
ระบบต่อสู้ดูมีมิติแล้วก็ต้องใช้ทักษะสูงมากจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องไอเทมที่บอกว่าเป็นเหมือนหัวใจหลักอีกอย่างกับแนวคิดที่ว่า what you carry defines you อันนี้มันทำงานยังไงคะ
แนวคิดนี้ก็คือ Arkheron นะครับ จะไม่มีระบบคลาสอาชีพตายตัวเหมือนเกม RPG ทั่วไป บทบาทหรือสไตล์การเล่นของเราในแต่ละแมตช์เนี่ย จะถูกกำหนดโดยไอเทม Relics ที่เราใส่อยู่ตอนนั้นเลย ซึ่งเราจะใส่ Relics ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นครับ ก็คืออาวุธ 2 ชิ้น มงกุฎหรือ Crown 1 ชิ้น แล้วก็สร้อยคอหรือ Amulet อีก 1 ชิ้น
แล้ว Relics พวกนี้มันต่างกันยังไงล่ะคะ
แต่ละชิ้นก็จะให้สกิลหรือความสามารถพิเศษกับเราครับ ปกติก็จะผูกกับการกดคลิกซ้าย คลิกขวา อย่างเช่น อาจจะมีค้อนน้ำแข็งที่ตีแล้วสร้างพื้นน้ำแข็งทำให้ศัตรูช้าลง
อืม
หรือมีโคมไฟที่กดใช้แล้วระเบิดไฟตุ้มรอบตัว มีขวานที่ทำให้กระโดดข้ามกำแพงได้ หรือมีสร้อยที่สร้าง barrier กันกระสุนให้เพื่อนได้ มีมงกุฎที่กดใช้แล้วเป็นอมตะแป๊บหนึ่ง แล้วระเบิดดูดเลือดศัตรู อะไรแบบนี้ครับ คือความหลากหลายมันเยอะมากๆทำให้เกิดการผสมผสานได้เยอะจริง
นั่นหมายความว่าเราสามารถผสมของมั่วๆ เพื่อสร้างสไตล์ของตัวเองได้เลย
ๆ ถูกต้องครับ การผสม Relics จากเซตต่างๆ กัน เพื่อสร้างสไตล์เฉพาะตัว หรือที่เขาเรียกว่า Shattered Build เนี่ย เป็นแนวทางหลักในการเล่นเลยครับ แต่ว่า Relics ส่วนใหญ่มันก็จะถูกจัดเป็นเซตๆของมันเอง เซตละ 4 ชิ้น อาวุธ 2 มงกุฎ1สร้อย 1 ซึ่งถ้าเราใส่ของจากเซตเดียวกันครบ 2 ชิ้นขึ้นไป ก็จะได้เซตโบนัสเพิ่มเข้ามาด้วย แต่จุดสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ทีมพัฒนาเขาเน้นย้ำมาเลยก็คือ เซตโบนัสพวกนี้จะไม่เพิ่มค่าพลังโจมตีพื้นฐานโดยตรง แต่จะเน้นไปที่ประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นแทน เช่น ลด cooldown skill เพิ่มระยะ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ ทำไมล่ะคะ
เหตุผลก็คือ เขาต้องการให้การต่อสู้มันตัดสินกันที่ฝีมือ การวางแผน การประสานงานของทีมเป็นหลักอะครับ ไม่ใช่ว่าใครฟาร์มของครบเซตได้ก่อน จะตีแรงกว่าจนแบบสู้ไม่ได้ไปเลย
เป็นการออกแบบที่น่าสนใจนะคะ เพื่อเน้นความสมดุล
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แล้วมันก็นำไปสู่จุดที่น่าสนใจที่สุดของระบบไอเทมเลย คือ Eternal Transformation ครับ
Eternal Transformation
ใช่ครับ ถ้าเราสามารถรวบรวม Relics ครบทั้ง 4 ชิ้นในเซตเดียวกันได้เนี่ย เราจะมีตัวเลือกให้แปลงร่างกลายเป็น Eternal ซึ่งเหมือนเป็นร่างสมบูรณ์ของฮีโร่ต้นแบบของเซตนั้นๆ เลยครับ มีรูปลักษณ์ มีเรื่องราวของตัวเอง แล้วก็จะได้สกิลที่ 5 หรือสกิล Ultimate ที่แบบทรงพลังมากๆ มาใช้ด้วย
โห ฟังดูเหมือนเป็นเป้าหมายสูงสุดในการหาของเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่มันก็มาพร้อมกับการตัดสินใจครั้งใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าพอเราเลือกแปลงร่างเป็น Eternal ไปแล้วเนี่ย เราจะถูกล็อก build นั้นทันทีเลยครับ ไม่สามารถเปลี่ยนไปใส่ Relics ชิ้นอื่น หรือเปลี่ยนไปเป็น Eternal ตัวอื่นได้อีกเลยตลอดทั้งแมตช์นั้น
อ้าว จริงเหรอคะ
ครับ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลย แลกความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่น กับพลังขั้นสุดยอดของ Eternal ที่อาจจะพลิกเกมได้ แต่ก็อาจจะโดนแก้ทางได้ง่ายขึ้นเหมือนกัน
โห การตัดสินใจว่าจะเล่นแบบผสมผสมที่มันยืดหยุ่น หรือว่าจะเสี่ยงล่าของให้ครบเสร็จเพื่อแปลงร่างเนี่ย ดูจะเป็นแกนหลักทางกลยุทธ์ที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูเบื้องหลังกับการตอบรับกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวเกมเห็นว่าใช้เวลาพัฒนานานพอสมควรเลย
ใช่ครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก Bonfire Studios ที่ก่อตั้งโดยอดีตทีมงาน Blizzard ที่มีประสบการณ์เยอะๆอะครับ ได้ทุนสนับสนุนจาก Riot Games แล้วก็ A160Z ด้วย ใช้เวลาฟูมฟักโปรเจกต์ Arkheron มาตั้งแต่ประมาณปี 2018 นู่นเลยครับ จนเริ่มเปิดทดสอบ Alpha กับผู้เล่นจริง ๆ ก็ปี 2024 นี้เอง
โห นานเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งเสียงตอบรับจากคนที่ได้ลองทดสอบ Alpha ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างดีนะครับ เขาชมเรื่องความขัดเกลาของเกม ถึงแม้จะยังเป็น Alpha อยู่ ระบบการต่อสู้ที่มันเร็ว ลื่นไหล แล้วก็สนุกดีครับ
มีข้อสังเกตอะไรจากผู้ทดสอบไหมคะ
ประเด็นหลักๆ ที่ถูกพูดถึงเยอะหน่อยก็คือ เกมนี้มันเรียกร้องการทำงานเป็นทีม แล้วก็การสื่อสารที่สูงมากๆครับ คือเล่นคนเดียวแบบไม่คุยกับเพื่อนเลยเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อาจจะต้องถึงขั้นใช้ voice chat คุยกันตลอดเวลา ถึงจะเล่นได้ดีครับ
อืต้องสื่อสารเยอะ
ครับ แล้วก็มีบางคนมองว่าช่วงต้นเกมที่ต้องเน้นฟาร์มหาของอย่างเดียว อาจจะรู้สึกช้าไปนิดนึง ก่อนที่จะได้เริ่มสู้กับผู้เล่นอื่นจริง ๆ จังๆ ครับ
แล้วในมุมของคนนอกล่ะคะ คนที่ยังไม่ได้ลองเล่น อย่างในพวกเว็บบอร์ด หรือโซเชียลมีเดียเขาเห็นกันยังไงบ้าง
อันนี้ความเห็นค่อนข้างแตกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ กลุ่มหนึ่งก็จะตื่นเต้นมากกับแนวคิดที่ดูสดใหม่ การผสมผสานที่ดูกล้าหาญดี แล้วก็ชื่อชั้นของทีมพัฒนาด้วยแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะแสดงความรู้สึกแบบว่า
ค่ะ
เหนื่อยหน่ายกับเกมแนว PvP หรือ Battle Royale ที่มันมีเยอะมากๆในตลาดตอนนี้ แล้วก็กังวลว่า Arkheron จะหาที่ยืนของตัวเองได้จริง ๆ หรือเปล่าในระยะยาว ท่ามกลางการแข่งขันที่มันสูงมากๆครับ
มีความกังวลเรื่องโมเดล Live Service ด้วยใช่ไหมคะ
มีบ้างครับ บางส่วนก็มองว่าเป็นการเดินตามสูตรสำเร็จของสตูดิโอที่เคยเป็นอดีตทีม Triple A แล้วหันมาทำเกม Live Service ซึ่งเราก็เห็นมาเยอะแล้วว่ามีทั้งที่รุ่งและก็ร่วงไป
จริงค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ผู้เล่นจำนวนมากก็ให้ความสนใจกับกลไกเฉพาะตัวของมัน โดยเฉพาะไอ้ระบบการต่อสู้ Isometric Free Aim นี่แหละครับ ที่ไม่ค่อยมีใครทำกัน
เพราะมองในมุม e-sport ล่ะคะ ระบบต่างๆ ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเอื้อต่อการแข่งขันระดับสูงแค่ไหนคะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ถ้ามองจากปัจจัยหลักๆ นะครับ เรื่องความสมดุลเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ Arkheron พยายามสร้างตรงนี้ผ่านเซตโบนัสที่มันไม่เพิ่ม damage ตรงๆ อย่างที่บอกไป แล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน meta ด้วยการหมุนเวียน Eternals ที่มีให้ใช้ในแต่ละซีซั่นอะไรแบบนั้น แต่ปัจจัยเรื่องดวงจากการหาของหรือ Loot RNG อะครับ มันจะกระทบสมดุลในการแข่งจริงแค่ไหน อันนี้ยังต้องรอดูกันต่อไป
แล้วความลึกในการแข่งล่ะคะ
ความลึกในการแข่งขันอันนี้ดูเหมือนจะมีสูงมากนะครับ ทั้งระบบ Free Aim ที่มันวัดฝีมือกันจริง ๆ การวางตำแหน่ง การสร้าง build ที่หลากหลายมากๆ การตัดสินใจเรื่อง Eternal ว่าจะเอาหรือไม่เอา แล้วก็การสื่อสารในทีมที่สำคัญสุดๆ เหล่านี้มันสร้างเพดานทักษะหรือ Skill Ceiling ที่สูงได้เลยครับ
แล้วในแง่ของการรับชมล่ะคะ คนดูจะสนุกไหม จะดูรู้เรื่องไหม
แอคชั่นมันก็เร็วดีนะครับ skill ก็ดูอลังการ การแปลงร่าง Eternal ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นได้ แต่ความท้าทายก็น่าจะอยู่ที่ด้วยมุมกล้อง Isometric Free Aim ที่ผู้เล่นแต่ละคนหมุนได้อิสระมากๆ เนี่ย ตอนที่หลาย ๆ ทีมมาสู้กันเยอะ ๆ ตะลุมบอนกัน มันอาจจะดูวุ่นวายสับสนจนคนดูตามไม่ทันหรือเปล่า
อ่า ใช่ใช่อาจจะดูยาก
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปครับ แต่ก็ยังดีที่เขามีโหมดฝึกซ้อมให้ผู้เล่นได้เข้าไปลอง combo ลอง build ต่างๆ ก่อนลงสนามจริงครับ
สรุปแล้ว Arkheron ก็เป็นเกมที่พยายามนำเสนอส่วนผสมที่แตกต่างจริง ๆ นะคะ ด้วยกลิ่นอาย Action RPG ที่เข้มข้นมาก ๆ บนโครงสร้างแบบ Battle Royale พร้อมกับระบบต่อสู้แล้วก็ไอเทมที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ค่ะสำหรับใครที่ฟังแล้วอยากลองนะคะ ตอนนี้เกมกำลังเปิดทดสอบ Alpha Playtest รอบใหม่อยู่บน Steam พอดีเลยค่ะ ช่วงสุดสัปดาห์นี้ 19-21 กันยายน ซึ่งอาจจะตรงกับ 20-22 กันยายนในบ้านเรานะคะ ต้องเช็คเวลาดีๆ ลองเข้าไปกด request access ที่หน้า Steam ของเกมดูได้นะคะ ส่วนตัวเกมเต็มเนี่ย เขามีแผนจะวางจำหน่ายบน PC PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series XS ภายในปี 2026 ค่ะ
ก็น่าจับตามองมาก ๆ ครับ แต่คำถามสำคัญที่คงต้องทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ ในยุคที่เกม PVP มันแข่งขันกันดุเดือดมาก ๆ แบบนี้ การที่ Arkheron เลือกเส้นทางที่ท้าทาย ด้วยการผสมผสานหลายแนวทางเข้าด้วยกันอย่างเข้มข้นขนาดเนี้ย มันจะเป็นจุดแข็งที่สร้างความแตกต่าง แล้วก็ทำให้เกมยืนหยัดได้ในระยะยาว หรือว่ามันจะเป็นความซับซ้อนที่ทำให้เกมหาเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็เจาะกลุ่มผู้เล่นหลักได้ยากกันแน่ อันนี้ก็คงมีแต่เวลาเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบได้
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ